สวัสดีค่ะ สวัสดีชาวมี่อัพทั้งหลาย สวัสดีทุกคนเลยค่ะ แล้วก็ขอบคุณเช่นเคยนะคะ ที่เข้ามาติดตามรับฟังข่าวสารในช่วงวันสงกรานต์ เป็นยังไงกันบ้างนะคะ มีเพื่อนๆได้เปียกได้แฉะกันไปถึงไหนแล้วนะ เพราะตอนนี้หลายๆพื้นที่ก็มีการเล่นน้ำกันอย่างดุเดือดเลยนะ มี่ก็ได้ไปส่องตาม Facebook นะคะ หรือว่าตามช่องทางอะไรต่างๆก็เห็นมี โดยเฉพาะในต่างจังหวัดนี่ก็รู้สึกว่ามีความดุเดือด แต่ว่าก็มีอันตรายแฝงอยู่ด้วยนะคะ นี่ก็หวังว่าทุกคนคงจะปลอดภัย อันนี้ต้องบอกเลยนะว่าในช่องทาง Facebook ที่มี่ได้ไปดูเนี่ยมี่เห็นสองรายแล้วนะ แบบกระทันหันเลยเมื่อวานด้วยแล้วก็วันนี้ด้วยที่ที่ได้เห็นคนใกล้ตัวของเขาเนี่ยมาแจ้งเหตุว่าเกิดการสูญเสีย แล้วหลายๆคนก็ช็อกเลยทีเดียว เพราะว่าก็ต้องปฏิเสธไม่ได้นะว่ามันเป็นช่วงเทศกาลของความสุข ดังนั้นเวลาที่มีคนแจ้งข่าวอันเนี้ย บางคนจะคิดว่าไกลตัวนะ ว่าโอ๊ยไม่มีปัญหาหรอกเราเล่นอะไรตรงนี้เราเราไม่ได้ไปไหนไกลบ้าน แต่ว่าอุบัติเหตุเนี่ยมันก็มาเยือนถึงที่ แล้วทำให้มีการแจ้งการสูญเสียบางคนยังงงเลยนะคะว่า เอ๊ะเพิ่งจะเจอกันเมื่อสักครู่นี้เองนะ นี่พูดเล่นหรือเปล่า อันนี้ก็คือสิ่งที่เราได้ผ่านพบมา ก็หวังว่าทุกคนจะปลอดภัยในเทศกาลนี้ ปลอดภัยไปด้วยกัน แล้วก็กลับมาเจอกันอีกครั้งหนึ่งในหลังสงกรานต์นะคะ ไม่ใช่ว่าจะไม่กลับมา ดังนั้นเดี๋ยวเราจะมาเสาะแสวงหาข่าวกันต่อจ้ะ เราจะเอาข่าวมาเล่ากันต่อ เพื่อนๆที่เข้ามาแล้วนะ อย่าลืมช่วยกันแสดงความคิดเห็นในประเด็นนี้ เพราะว่าเราบอกมาตั้งแต่ต้นแล้วนะคะ ในเรื่องของหน่วยซาสหรืออะไรพวกนี้ เราพูดมาตลอด แล้วก็ทางฝ่ายของคนที่เป็นเป็นคนที่ปกป้องสถาบัน หรือว่าเป็นพวกสลิ่มเนี่ย เขาก็จะบอกว่าเรานั้นใส่ร้ายบ้าง ไปพูดข่าวลืออะไรไม่จริง แต่ว่าสิ่งที่เราพูดมาโดยตลอดเนี่ย คุณเห็นไหมคะว่ามันเกิดขึ้นจริง แล้วเมื่อวันก่อนก็เพิ่งจะรายงานไปใช่ไหมคะว่าแทบไม่น่าเชื่อเลยว่าเราจะได้เห็นความคิดเห็นของคนที่เป็นสลิ่มหรือว่าคนที่ปกป้องสถาบัน คือยอมรับกับตัวเองเลยว่าเออมันจริงนะ เมื่อก่อนเนี่ยเคยคิดว่าพวกนี้เป็นข่าวที่ใส่ร้าย ใส่ความใส่สีตีไข่ไม่ได้เป็นความจริง แต่สุดท้ายแล้วเนี่ยสิ่งที่เขามีการพูดแล้วก็ถูกใส่ความว่าเป็นการโกหก เป็นการให้ร้ายสถาบันเนี่ยมันกลายเป็นเรื่องจริงหมดเลยจนกระทั่งตอนนี้คนที่เป็นสลิ่มเนี่ยยอมรับเลยว่าเออจริงว่ะข่าวลือสมัยก่อนเนี่ยมันกลายเป็นข่าวจริงหมดเลย แล้วทำให้เขาเนี่ยก็ถอดอกถอดใจ ไม่ไหวที่จะปกป้องเหมือนกัน เพราะว่ามันเป็นสนิมที่เกิดจากข้างใน ดังนั้นถ้าเกิดว่าคุณไม่รักษาจากข้างใน คุณยังคงเอาเหล็กเนี่ยไปรันกับพวกน้ำเค็มอะไรพวกนี้แน่นอนนะคะ มันก็ต้องมีสนิมเกาะกินเป็นธรรมดา แล้วคุณสังเกตไหมคะว่าตั้งแต่ปี หกเจ็ด เป็นต้นมามีความรุนแรงเพิ่มมากขึ้นเรื่อยๆ รุนแรงในที่นี้ก็คือข่าวไม่ได้ลดลงแต่เพิ่มขึ้น เมื่อหลายปีก่อนหน้านั้นมีการวิพากษ์วิจารณ์แล้วมันก็ดีขึ้นนะ มันดีขึ้นอยู่ในช่วงประมาณ สอง ปีเนาะ น่าจะประมาณปี หกห้าหกหก ที่ดูเหมือนว่าจะดีขึ้น จนทำให้บางกลุ่มนั้นก็ลำพองใจว่าในสิ่งที่ตัวเองวิพากษ์วิจารณ์ ในสิ่งที่ตัวเองออกมาแสดงความคิดเห็น ถวายฎีกามันน่าจะมีผล เนี่ยแหละเห็นไหม ฉันทำเนี่ยทำให้เจ้าคุณพระนั้นหายไป แต่คุณดูนะคะว่างานนี้เจ้าคุณพระนอกจากจะหายไปแล้วยังถูกเก็บขึ้นหิ้ง ข่าวคราวก็ออกมา ค่อนข้างที่จะน้อย แต่กลับกลายเป็นว่ามีลูกจ๊อกนะ มีลูกน้องเก่าของเขาเนี่ยออกมาเป็นดอกเห็ดเลย แล้วไม่ได้มีแค่คนสองคนนะคะ งานนี้มาเป็นกระพวนเลย เมื่อวันก่อนนี้เพิ่งจะพูดไปหยกๆว่ารับรองนะคะ มีออกมาเป็นเป็นทิวแถวอย่างแน่นอน เพราะว่าเราก็ได้เห็นแล้วนะว่าในยุคนี้เนี่ยไม่ได้ไว้ผมสั้นแบบบอยๆสมัยก่อนแล้ว แต่ตอนนี้ก็คือทุกคนพยายามที่จะไปอัพหน้าอัพตามา ไว้ผมยาวแต่งหน้าแต่งตาเพื่อที่จะรอรับตำแหน่ง แล้วก็เป็นไปตามนั้น เพราะว่าปัจจุบันนี้มีคนใหม่ออกมาแล้วจ้ะ คนนี้ก็เป็นคนที่เราเคยสงสัยเอาไว้ก่อนหน้านั้นนะคะ ที่เราเคยสงสัยเอาไว้ว่าวอแหวนตัวอักษรนะคะ วอแหวนกับพอสำเภาจะใช่พอสำเภานี้หรือเปล่าพลัทรียา แต่ว่าก็ไม่น่าจะใช่ แต่สุดท้ายแล้วคนนี้ก็มีติดโผเข้ามาด้วย แต่ว่า มันน่าจะมีความต่างตรงที่ว่าวอแหวนกับพอสำเภานั้นก็น่าจะเป็นของทางชยุตรา ซึ่งก็มีความเด่นดังนะคะ เรียกได้ว่ามีพระตำหนักเป็นของตัวเองวชิรพัทธโสภาค อันนี้คือพระตำหนักของเขา แต่ปัจจุบันนี้สิ่งที่มันเพิ่มมากขึ้น มันกลายเป็นว่ามีพระตำหนักใหม่ด้วย มีข่าวใหม่ด้วยนะโอ้โหนี้เขาเรียกว่าคนที่เป็นแฟนคลับของพระราชินีคงใจแป้วไปเลยแหละ แล้วก็แฟนคลับของเจ้าคุณพระอีก เพราะว่าไม่ได้มีแค่หนึ่ง ไม่ได้มีแค่ออนอนง ไม่ได้มีแค่ประภัสสร ไม่ได้มีเพียงแค่ชยุตรา แต่งานนี้มาเป็นกระพวนเลยจ้ะ งานนี้เดี๋ยวหลังจากนี้ก็คงจะออกมาเป็นทิวแถวเลย ไม่เชื่อว่าคนที่เป็นคนปกป้องสถาบันเนี่ยคือเขาเรียกว่าจุกอกนะ จุกอกเลยไม่รู้ว่าจะอธิบายอย่างไรดี เพราะว่าก่อนหน้านั้นไม่เคยไปหาข่าวเก่าๆ ไปเจอข่าว ที่คนที่ปกป้องสถาบันเนี่ยได้ออกมาอธิบายเกี่ยวกับเรื่องของผู้แทนพระองค์ แล้วเราก็ได้แซวว่าผู้แทนพระองค์แบบใดที่เป็นแบบนี้ แล้วในครั้งเนี้ยนี่เท่ากับว่าเป็นคนที่สี่เนาะถ้านับต่อจากทางเจ้าคุณพระถูกไหมคะเจ้าคุณพระเราหายไปแล้วแล้วก็มีนี่ออนอนงมีประภัสสรมีชยุตราคนนี้ค่ะภัทรียาอ่าเดี๋ยวเรามาดูกันแรกเริ่มเนี่ยมันก็มีการกระจายข่าวสารออกมา งานนี้นะคะจาก ที่มีหัวใจสีเหลืองฟ้าอ่ะคือเจ้าคุณพระนะคะต่อมาก็เป็นเหลืองชมพูก็คือออนอนงต่อมาก็เป็นเหลืองเขียวนะเหลืองเขียวก็เป็นประภัสสรด้วยแล้วก็ทางชยุตราด้วยสองคนนี้ก็เป็นเหลืองเขียวเหมือนกันเพียงแต่ว่าเป็นตัวอักษรภาษาอังกฤษนะคะประภัสสรก็คือ วี พี ส่วนชยุตรานั้นก็เป็นวอแหวนพอสำเภา ส่วนคนนี้มาใหม่เป็นพระตำหนัก วี พี วาย V นี่ทุกคนทราบกันอยู่แล้วนะคะว่าคืออะไรแต่ว่า P นี่ก็คือภัทรียาเพื่อนๆสังเกตนามสกุลให้ดีนะคะภัทรียาลงกรณ์ ทุกๆอย่างที่จะมีความเกี่ยวพันกับในหลวงรัชกาลที่สิบเนี่ยไม่ว่าจะเป็นชื่อหรือนามสกุลไม่ว่าจะเป็นผู้หญิงหรือว่าข้าราชการหรือว่าทหารองครักษ์หรือแม้กระทั่งพระก็ตามสังเกตนะคะว่าจะมีคำว่าวชิระพ่วงเข้าไปด้วยแต่ว่าแล้วแต่คนจะเลือกเอาไปใส่ในชื่อหรือนามสกุลก็คงจะเป็นแล้วแต่พระมหากรุณาธิคุณอย่างกรณีของออนอนงออนอนงปิยนาถวชิรพัฒน์ส่วนประภัสสรวัชระหทัยพัฒน์ ชยุตรา วชิระพัทธโสภา ส่วนคนนี้ภัทริยาสิริวชิรภักดิ์ปัจจุบันนี้ก็ได้เป็นภัทริยาภัทริยาลงกรณ์จากที่เห็นบนหน้าจอนะคะที่บอกว่าร้อยเอกหญิงภัทริยาสิริวชิรภักดิ์รายชื่ออันนี้นะคะมันออกมาตั้งแต่หลายปีก่อนนานมากนะคะสังเกตเห็นว่ายศยังเป็นยศเล็กๆอยู่เลยแล้วในตอนนั้นเนี่ยออกมาเป็นแบบสิบ สิบคนถ้าจำไม่ผิดน่าจะประมาณเกือบสี่สิบคนแล้วตอนนั้นฝ่ายสลิ่มเขายังหัวเราะกันเลยหาว่าเราไปใส่ร้ายบ้างหาว่าฝ่ายประชาธิปไตยนั้นเป็นคนเต้าข่าวแล้วก็ยัดข่าวลืออะไรให้ไม่ดีแต่ว่าปัจจุบันนี้คุณเห็นไหมคะว่าสิ่งที่เขาพูดกันมาตั้งนานแล้วเนี่ยคุณเห็นไหมว่าเป็นเรื่องจริงหมดเลยแม้กระทั่งเรื่องการแต่งกายด้วยก็ใช่สมัยก่อนเนี่ยไม่มีใครเชื่อเลยนะคะบอกว่าใครจะไปแต่งตัวแบบจุดๆๆแบบนี้แต่ว่าปัจจุบันนี้สิ่งที่ พวกเขาก็ไม่ไม่กล้าปฏิเสธเขาเรียกว่าจุกอะคือไม่รู้ว่าจะยอมรับยังไงก็แกล้งทำเนียนๆแล้วก็เฉยๆไปแต่สิ่งที่มันแสดงให้เห็นอย่างชัดเจนก็คือข่าวพวกนี้มันเป็นข่าวจริงมันเป็นข่าวลือที่คุณไม่ยอมรับมาก่อน เราไปดูข่าวกันนะคะในวันที่สิบเมษายนในเวลา สิบนาฬิกา พระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวทรงพระกรุณาโปรดเกล้าโปรดกระหม่อมให้พลตรีกิติมหายศนันท์ สำนักงานรองผู้บัญชาการทหารมหาดเล็กราชวัลลภรักษาพระองค์สาม มหาดเล็กรับใช้รองหัวหน้าบ้าน พระตำหนัก VPY ชัดเจนนะคะ VPY เป็นพระตำหนักใหม่จ้ะ ของคนนี้ของคุณหญิงภัทรียาภัทริยาลงกรณ์ เป็นประธานในพิธีถวายสังฆทานพระราชทานและมอบสิ่งของพระราชทานให้แก่กลุ่มเปราะบาง อันนี้งงมากเลยว่าเปราะบางแบบใดมีเพียงแค่สิบคน ไม่จำได้ว่าก่อนหน้านี้นะคะ เคยรายงานข่าวลักษณะแบบนี้แหละว่าเอาของไปมอบให้กับบุคคลที่ยากจนน่ะในชุมชน แต่ก็ให้เพียงแค่สิบคนเช่นกัน แล้วเราก็งงเหมือนกันว่าทำไมต้องให้เพียงแค่สิบคนเท่านั้น มันน่าจะมีมากกว่านั้นน่ะ แล้วกว่าที่คุณจะตั้งแถวกว่าที่คุณจะมีพิธีการ มีผู้แทนพระองค์ไปทำหน้าที่อะไรแบบนี้คือมันน่าจะตอบโจทย์ได้มากกว่านี้ ตอบโจทย์ในที่นี้ก็คือหมายถึงครอบคลุม หรือให้การช่วยเหลือมากกว่า ถูกไหมคะ เพราะว่าไหนๆคุณไปทั้งทีคุณน่าจะให้แบบสามร้อยคน หรือทั้งชุมชนอะไรแบบนี้คุณก็ทราบอยู่แล้วว่าพิธีการมากมายกว่าจะไปถึง แต่นี่ก็คือกว่าจะตั้งแถวกว่าจะปูพรม แต่ว่ามีผู้เข้ารับเนี่ยเพียงแค่สิบคนเท่านั้นเอง ก็เลยงงว่ากลุ่มเปราะบางในที่นี้หมายถึงอะไร หมายถึงใคร โอเคบอกว่ามอบสิ่งของพระราชทาน ให้แก่กลุ่มเปราะบางจำนวนสิบคน ณ วัดใหญ่ศรีสุพรรณ แขวงหิรันรูจี เขตธนบุรี กรุงเทพมหานคร สิ่งที่น่าสังเกตในกลุ่มนี้เรียกว่าพระตำหนัก VPY แน่นอนนะคะจะต้องมีสีประจำกาย ดังนั้นคนอื่นเขามีสีกันไปเรียบร้อยแล้ว สีชมพูไม่ว่าง สีเขียวไม่ว่างนะคะ มีซ้อนกันสองรายด้วยซ้ำ สีฟ้าไม่ว่าง สีม่วงไม่ว่าง งานนี้มาสีแดงจ้ะ <laughs> กลายเป็นธีมสีแดงนะ เพื่อนๆสังเกตเห็นตะกร้า หรือว่าของหรือดอกไม้เนี่ยมันก็จะเป็นธีมออกสีแดงๆส้มๆประมาณนี้ แล้วหลังจากนั้นนะคะเราไปสืบค้นว่ามีข่าวก่อนหน้านี้ด้วยซ้ำ ย้อนกลับไปของข่าววันที่ สิบเจ็ด มกราคม เป็นพิธีบำเพ็ญกุศลอายุวัฒนมงคล เก้าสิบ ปี พระศรีสุธรรมเมธี ที่วัดใหญ่ศรีสุพรรณเหมือนกันจ้ะ สังเกตเห็นไหมคะ มีความเชื่อมโยง มีความสอดคล้องกัน พระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวทรงพระกรุณาโปรดเกล้าให้นายสมศักดิ์อนุราชเสนา อัญเชิญน้ำสงผ้าไตร เครื่องสักการะและสังฆทานพระราชทานถวายแด่พระศรีสุธรรมเมธี เจ้าอาวาสวัดใหญ่ศรีสุพรรณ เนื่องในโอกาสบำเพ็ญกุศลอายุวัฒนมงคล เก้าสิบ ปี พร้อมกันนี้ยังได้ทรงพระกรุณาโปรดพระราชทานสังฆทานมาถวายแด่พระสงฆ์เจริญพระพุทธมนต์อีกด้วย พอเราเข้าไปดูนะคะ ปรากฏว่ามันจะมีกระเช้าสีแดง ถ้าเพื่อนๆสังเกตเห็น จะมีกระเช้าสีแดง อันนี้คือในเดือนมกราคม แล้วข่าวก็มีความสอดคล้องกันก็คือวัดใหญ่ศรีสุพรรณเหมือนกัน ดังนั้นปฏิเสธไม่ได้เลยค่ะว่าเป็นข่าวของคนนี้แน่นอน แสดงว่าก่อกำเนิดมาตั้งนานแล้วนะจ๊ะ แต่ว่าเพิ่งจะค่อยๆขยับขยายออกมา สังเกตเห็นได้เลยว่าตั้งแต่ต้นปีก็คนไหนเด่นดังมากกว่าก็ให้สิทธิไปก่อน ดังนั้นออนอนงก็ออกมาก่อน หลังจากนั้นก็มีประภัสสรมีชยุตรา แล้วคราวนี้นะคะก็มาถึงภัทรียา หน้าตาแบบนี้แบบนี้รสนิยมแบบนี้แบบนี้ชอบมาชอบมา เราต้องมาดูกัน อันนี้ขำนะคะ เพราะว่า เข้าไปดูพวกคลิปสงกรานต์เนี่ย เขาก็จะเปิดเพลงทำนองนี้ เปิดไปเปิดมานี่หลอนนะคะ คือซึมซับไปในไปในตัวก็เลยเอามาผสมโรงกันในคลิปนี้ โอเค เดี๋ยวเราจะย้อนกลับไปดูเส้นทางของเขานิดนึง หลายๆคนก็ยังคงมีความสงสัยถึงรสนิยมของการประกาศในครั้งนี้นะคะ ว่าเอ๊ะทำไมถึงได้หันมาชอบแนวลักษณะแบบนี้หลังจากที่ หลายๆคนก็ยังคงมีภาพจำกับทางท่านผู้หญิงศรีรัตน์ แต่ว่าหลังจากนั้นก็อาจจะเปลี่ยนรสนิยมสักนิดหนึ่ง เดี๋ยวเราจะย้อนกลับไปดูข่าวเก่านะคะ นี้เป็นข่าวตั้งแต่ สิบเอ็ด กันยายน ปีพศสองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด โปรดเกล้าโปรดกระหม่อมแต่งตั้งพันเอกหญิง คุณหญิงภัทรียา ภัทริยาลงกรณ์ อ่ะ อันนี้อาจจะเขียนไม่เหมือนกันเลยนะคะ บางคนก็ภัทรียา แต่ว่าอันนี้ยึดถือของทางแหล่งข่าวก็แล้วกันนะคะ คุณหญิงภัทรียา ภัทริยาลงกรณ์ เป็นนายทหารราชองครักษ์พิเศษ ราชกิจจานุเบกษาเผยแพร่พระบรมราชโองการโปรดเกล้าแต่งตั้งพันเอกหญิง คุณหญิงภัทรียา ภัทริยาลงกรณ์ เป็นนายทหารราชองครักษ์พิเศษ เป็นราชกิจจานุเบกษาในเล่มที่ หนึ่งร้อยสี่สิบเอ็ด ตอนพิเศษ สองร้อยห้าสิบ งองู หน้าหนึ่งลงในวันที่ สิบเอ็ด กันยายน ปีพศสองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด เผยแพร่พระบรมราชโองการประกาศให้นายทหารสัญญาบัตรแต่งตั้งเป็นนายทหารราชองครักษ์พิเศษนะคะ นี้ก็เป็นเกียรติยศของวงตระกูลหาที่สุดไม่ได้เลย เหมือนที่เราได้วิพากษ์วิจารณ์แหละว่าบางครอบครัวเนี่ยเขารับราชการทั้งชีวิตจนกระทั่ง คุณพ่อคุณแม่หรือว่าใครก็แล้วแต่ในครอบครัวเนี่ยเกษียณยังไม่ได้ยศเท่าขนาดนี้เลยแต่นี่คือเติบโตอย่างว่องไวเลยแล้วเราก็ไม่แน่ใจว่าผลงานแต่ละคนคืออะไรนะคะเนี่ยมีความเก่งกาจมีความรอบรู้มีความสามารถเฉพาะตัวได้ก้าวขึ้นมาเป็นนายทหารราชองครักษ์พิเศษเลยทำให้กลุ่มแฟนคลับของพระราชินีนี่ทนไม่ได้นะคะตอนนี้ก็ออกมาสับแหลกเลย ถึงขนาดออกมาประกาศเลยว่าถ้าใครเห็นด้วยเห็นดีเห็นงามกับการกระทำของนางในทุกคนขออนุญาตเชิญออกจากความเป็นเพื่อนได้เลยถือว่าเราทัศนคติไม่ตรงกันจะได้มีพื้นที่ว่างในการรับคนที่มีทัศนคติเดียวกันเข้ามา บอกได้เลยนะว่าไม่ได้โกรธไม่ได้เกลียดอะไรพวกคุณแต่ถือว่าเราทัศนคติไม่ตรงกันใครจะรักจะชอบใครเราไม่สนใจเราสนใจแค่ความถูกต้องถ้าทำไม่ถูกต้องก็ต้องพูดต้องบอกกล่าวกันไม่เช่นนั้นจะมายึดถืออะไรยึดถือความไม่ถูกต้องความชั่วความเลวอย่างนั้นหรือนะนี่คือสิ่งที่เขาประกาศออกมาว่าอย่างไรก็ดีเขาก็จะให้การสนับสนุนแก่พระราชินีสุธิดาแต่เพียงผู้เดียวเท่านั้นดังนั้นนี่คือความคืบหน้านะคะว่าการเติบโตขึ้นมาอีกคนหนึ่งแล้วเติบโตยังไม่พอนะจ๊ะมีพระตำหนักเป็นของตัวเองด้วยสังเกตนะคะว่าคนนี้จะใช้ชื่อว่าพระตำหนัก VPY เพื่อนรอติดตามกันได้เลยนะคะเดี๋ยวมี่จะออกเป็นคลิปสั้นเยอะหน่อยเพราะว่าตอนนี้มีข่าวมาเยอะมากเลยเกี่ยวกับเรื่องของนางใน ได้รับฟังข่าวสารรอบด้านแล้วอย่าลืมช่วยกันแสดงความคิดเห็นนะคะแล้วก็อย่าลืมช่วยกันกดไลค์กดแชร์เพื่อเป็นกำลังใจให้กับมี่ในการนำเสนอข่าวนี้ด้วยจ้า ขอบพระคุณค่ะสวัสดีค่ะ